แล้วก็ ผมลืมไปนิดนึงเพื่อนผมทักมาเลยครับผมขออนุญาตแนะนำวงกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมเริ่มจากมือกลองนะครับเป็นน้องคนสุดท้องนะครับ เป็นน้องชายแท้ๆของมือกีตาร์ผมนะครับน้องเจมือกลองครับผม คนที่สองนะครับก็คือมือเบสนะครับพี่น็อตนะครับพี่น็อตมือเบสครับ แล้วก็มือกีตาร์คนที่คู่บุญเป็นคนที่สร้างวง The Rube ขึ้นมาครับคุณจุ๊บครับคุณจุ๊บเจษยา แนะนำตัวผมฮะ
ไว้ทีหลังนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพีทวงซิตี้ไมล์มาช่วยเราเล่นวันนี้นะครับ ไม่ ลางานวงมาช่วย The Roof นะฮะ พีทมาอยู่กับพวกเราเถิด
มันต้องมาอยู่ Spicy Disc แล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
และทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดให้กับศิวพงษ์เหววงศ์คุณเกตนักร้องนำ The Roof ครับ ขอเสียงให้ Spicy Disc ครับ และลาวดวงเดือน